Super TOEIC สองพันยี่สิบห้า และอาจารย์เอมครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายมาก ๆ easy สุด เป็นข้อเพศไล่ pronoun นั่นเองนะครับ นักเรียนดูซิจาก choice ไม่ยากนะ อ่ะ ใครทำได้ตอบเลย ใครทำไม่ได้ ไป ไปดูเฉลยกัน เซฟคลิปนี้ไว้แล้วดูคลิปนี้ให้จบจบจบนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ไปเลยนะครับ ข้อนี้จุดสังเกตก็คือ time sheet ตรงนี้ถือว่าเป็นคำนามนะอยู่หลังช่องนั่นเองนะครับ และตัวที่จะสามารถบอกได้ว่าใช้อะไรนะ ก็คือ all employee นะก็คือพนักงานทุกคนนะ all employee นะข้อนี้ใช้คำว่าอะไรดี their นะครับ เป็น adjective นะครับ แปลว่าอะไรครับ ของพวกเขา his adjective เหมือนกันครับ ของเขา our ของพวกเรา และ them เป็น object pronoun นะครับ แปลว่า พวกเขาคำตอบของข้อนี้คืออะไรดีนักเรียน เออคำตอบของข้อนี้คือข้ออะไร คือข้อ ข้อ their นั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า all employee พนักงานทุกๆ คนถูกไหม ต้องใช้คำว่า their ก็คือของพวกเขา เขาบอกว่าอะไรครับ พนักงานทุกคนต้องส่ง time sheet ภายในวันศุกร์นั่นเอง ข้อนี้ไม่ยากเลยครับ คำตอบคือข้อ A